นิโก้ครับพี่ขออนุญาตถามเป็นภาษาไทยใช่ไหม พูดถึงเรื่องของทีมชาติทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่งจบไปนิดนึงครับสำหรับส่วนตัวของนิโก้นี่มองยังไงบ้างครับทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่งผ่านไปนะ
ก็ ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านไป ผมก็รู้สึกว่า ดีใจภูมิใจที่ได้ represent Thai national team ครับ แล้ว มันก็เสียดายด้วยที่ไม่ได้ ชนะเวียดนาม แต่ มันก็ดีเรื่อง experience ด้วยเหมือนที่ผ่านมาแล้ว และมี young players ที่ได้ experience ด้วย แล้ว มันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกของผมที่ AFF ด้วยแล้ว yeah.
ส่วนตัวนี้ก็มองว่าการที่ใช้ชุดผู้เล่นที่เหมือนกับเป็นการแบบเปลี่ยนถ่ายเหมือนการแบบเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมีดาวรุ่งเยอะมีหน้าใหม่ๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวแล้วนิโก้คิดว่ามันเป็นผลดีกับทีมชาติไทยขนาดไหนครับ
คิดว่ามันเป็นผลดีครับ เพราะ ตอนนี้ เราก็ไม่ได้เข้า World Cup ไหนแล้ว ผมจำไม่ได้กี่ปี how many years left it's until next qualification, but ผมคิดว่ามันดี เรื่องทีมชาติว่า ผู้เล่นใหม่ๆได้ ขึ้นมาแล้ว ลอง เล่นกับทีมชาติไทยครับ
ครับส่วนตัวนิโก้ถือว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งคนหนึ่งเนาะก็เป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์นี้มีนักเตะลูกครึ่งหลายคนเลยส่วนตัวแล้วนิโก้มองว่าเรื่องของการดึงนักเตะลูกครึ่งมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยมีผลดีมากน้อยขนาดไหนครับ
เราก็เห็น ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาตอนนี้ว่ามันดีว่าเขาทำผลงานดีและ ก็รู้สึกว่า นักฟุตบอลที่มาเข้าตอนนี้ก็ดีและอยากดึง หลายๆคนมาเล่นกับทีมชาติครับ
ตอนอยู่ในแคมป์มาเป็นไงบ้างกับการอยู่กับนักเตะลูกครึ่งหลายๆคนมันทำให้บรรยากาศดีขึ้นไหมไว้มันดีขึ้นไหมครับ
ไว้มันก็ดีขึ้น อยู่แล้วแต่กับ นักฟุตบอลที่เป็น 100% ไทยด้วยแต่ มันก็เหมือน มัน easy กว่าตอนเหมือนคุยกันแล้วเหมือน โจ๊กด้วยกันแล้วเรื่องอย่างนั้นครับ
สำหรับส่วนตัวนิโก้เองอาจจะได้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ทุกนัดเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บด้วยตรงนี้เสียดายมากน้อยขนาดไหนแล้วก็พอจะบอกได้ไหมว่าตอนนั้นแบบเจ็บอะไรยังไงทำไมถึงไม่ได้เล่นอย่างนัดชิงก็ไม่ได้เป็นตัวจริง
เรื่องอย่างนั้นผมไม่ได้เจ็บอะไรหรอกครับมันเหมือนแค่เรื่อง เหนื่อยแล้วมันเดินทางมาเยอะด้วย เหมือนผมมาจากเดนมาร์กถึงไทยแลนด์ มันก็ ประมาณ12ชั่วโมงมีเครื่องบินแล้ว เดี๋ยวก็ กลับมาไทยแล้วบินอีกแล้วบินอีกแล้วมันก็เหนื่อยแล้วเล่น เล่นแมตช์มันเหมือน close ไหมเหมือน2วันพัก3วันพักแล้วผมก็เหนื่อย
ส่วนตัวเราคิดว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โหด
ครับ
โอเคมีใครจะถามไหมครับที่
นิโคครับ ถามที่นี่มันมีความแตกต่างยังไงกับการที่อยู่ในยุโรป
มันก็แตกต่างเรื่องเหมือน tactic มัน ผมคิดว่ามัน เหมือน back and forth มันเหมือนเดี๋ยว defense เดี๋ยว attack มันเหมือน มันเร็วขึ้นเรื่อง defense และ attack และเหมือนที่ต่างประเทศมันก็เหมือน ตอน defense ก็รอเหมือนยืนตรงนู้น เหมือนนานกว่า attack มันก็ยืนนานกว่าเรื่องอย่างนั้นครับ
เหมือนว่ามันจะแบบว่าบอลมันไวขึ้นเกมมันไวขึ้นอะไร
ครับมันเหมือน ไวขึ้นก็พูดก็ได้มันเหมือน aggressive เหมือนเดี๋ยวก็เกมรับเดี๋ยวก็เกมลุกมันเหมือน
ใช่
เร็วเร็วขึ้นครับ
นิโคครับถามหน่อยว่าในมุมมองของนิโคเองสำหรับทีมชาติไทยชุดเนี่ยที่ชุดอาเซียนคัพอ่ะมันสามารถต่อยอดไปใน เอเชียนคัพได้ไหมในมุมมองอยู่
ก็คิดว่าได้ครับ ก็คิดว่าได้ครับมัน นักฟุตบอลที่ขึ้นมาตอนนี้ผมคิดว่าดีครับ
คิดว่า นิโคนี่อยากจะพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติมในอนาคตครับในฟอร์มการเล่นของตัวเอง
ก็อยากเรื่อง อยาก ดีขึ้น ทุกอย่างนั่นแหละครับเหมือน defense attack 1v1 เปิดบอลทุกอย่างนั่นแหละครับ
แล้วนิโคนี่เป็นค่อนข้างจะเป็นขวัญใจแฟนๆในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเรามาตลอดไหมครับ
อยากพูด อยากขอบคุณทุกแฟนที่มาติดตามและ อยากพูดว่าผมรัก แฟนที่มาติดต่อผมครับ
หลังจบอาเซียนคัพอะครับเห็นกลับไปที่บ้านที่พิษณุโลกด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็ไปทำอะไรมาบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีใจมากครับมาได้เจอคุณแม่และครอบครัว ทุกคนและเพื่อนที่ยังไม่ได้เจอ นานมาแล้วและ ได้กินอาหารของแม่และอาหารจากพิษณุโลก ดีใจมาก
มีเมนูที่ชอบที่พิษณุโลกที่คุณแม่ทำให้กินเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
ครับ
มีไข่ดาวด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
ใช่ไหม โอเคครับ
ขอบคุณ
thank you
ขอบคุณครับ
ครับ
Nico
ขอบคุณครับ
ครับ
พลาดไปเยอะ